ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในยานยนต์สายลุยที่ดุดันและสะกดทุกสายตา นั่นคือ Thairung TR Transformer II Off-Road รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีดำด้าน Matte Black ที่ดูโหดราวกับพร้อมบุกตะลุยทุกสมรภูมิ แต่ยังเท่พอที่จะขับเข้าเมืองแบบมีสไตล์ ถ้าคุณพร้อมแล้วมาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ภายนอก Exterior เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลย TR Transformer II ปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับความดุดัน ไปอีกขั้นสีดำด้านไม่ใช่แค่สีแต่เป็นประกาศสิทธิ์ของความนิ่งขรึมและทรงพลัง ดูดซับแสงราวกับถูกสร้างมาเพื่อปฏิบัติการลับ กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงกรอบพร้อมลายรังผึ้งและไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่มีเส้น Daytime Running Light คมกริบบังโคลนกว้างล้ำออกมาครอบยางออฟโรดขนาดใหญ่ที่ตะโกนชัดว่า ไม่มีถนนไหนหยุดฉันได้ ด้านบนติดตั้ง rack หลังคาเสริมความแข็งแรงพร้อมไฟสปอตไลท์สำหรับลุยกลางคืนบันไดข้างเหล็กเคลือบผงเพิ่มความทนทาน และด้านล่างมาพร้อมแผ่นกันกระแทกป้องกันใต้ท้องรถจากหินและสิ่งกีดขวาง ทุกมุมมองคือภาพของป้อมปราการเคลื่อนที่ สมรรถนะ Performance ใต้ฝากระโปรง TR Transformer II รุ่นใหม่นี้อัดแน่นด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรกำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาให้ลื่นไหลทั้งบนถนนและทางวิบาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูงพร้อม diff lock เกียร์ low range และโหมดการขับขี่สำหรับโคลน ทราย หินและหิมะระยะความสูงจากพื้นถึง สามร้อย มิลลิเมตร มุมไต่และมุมจากชั้นนำในคลาสไม่ว่าคุณจะลุยน้ำ ไต่เขาหรือซัดทะเลทรายก็ทำได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนอัปเกรดพร้อมโช้คปรับอัตโนมัติซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม และถ้าต้องลากจูงบอกเลยว่าลากได้ถึง สามจุดห้า ตันสบายๆ ระบบความปลอดภัย Safety Feature ความแรงต้องมาคู่กับความปลอดภัย Thairung จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับล้ำสมัย เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับการขับในพื้นที่แคบด้านออฟโรดมีระบบ Hill Descent Control ระบบควบคุมเสถียรภาพสำหรับพื้นผิวลื่น และระบบป้องกันการพลิกคว่ำโครงสร้างแชสซีแบบ Ladder Frame เสริมความแข็งแรงรับแรงกระแทกสูง พร้อมถุงลมนิรภัย แปด จุดรอบห้องโดยสารสำหรับการขับกลางคืนไฟหน้า แอล อี ดี แบบปรับตามพวงมาลัยช่วยให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดในทุกโค้ง จุดขายเฉพาะตัว Unique Selling Point สิ่งที่ทำให้ TR Transformer II ปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งคือ หนึ่ง การออกแบบและประกอบในประเทศไทย ใช้ประสบการณ์ตรงกับสภาพถนนและสภาพอากาศบ้านเรา สอง ระบบ modular ที่สามารถสลับตัวถังได้ทั้งแบบ SUV Pickup หรือ Utility สาม ความทนทานทุกชิ้นส่วนสร้างตามมาตรฐานระดับ Military Grade ตั้งแต่บานพับประตูไปจนถึงระบบไฟฟ้าที่ซีลกันน้ำ และสุดท้าย งานดีไซน์สีดำด้านทำให้มันไม่ใช่แค่รถออฟโรดธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและตัวตน ราคา Price ราคาของ TR Transformer II Off-Road Matte Black ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดสี่ห้า ล้านบาทไทย และถ้าจัดเต็มออปชันและแพ็กเกจพิเศษ ราคาจะไปถึงราว สองจุดเก้า ล้านบาทเมื่อเทียบกับสมรรถนะออฟโรดขั้นสุด ระบบความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับ SUV นำเข้าที่แพงกว่าแต่ลุยไม่เท่า สรุป Conclusion Thairung TR Transformer II Off-Road Matte Black ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังความทนทานและอิสระเหมาะกับคนที่ไม่เพียงแค่ขับแต่ต้องการ พิชิต เส้นทางทุกสายจากดีไซน์ดุดันสมรรถนะล้นเหลือระบบความปลอดภัยขั้นสูงไปจนถึงความสามารถในการปรับตัว รถคันนี้พร้อมรับทุกความท้าทาย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยสุดสัปดาห์ นักสำรวจต่างจังหวัดหรือคนที่รักความรู้สึกก็ขอองค์การขับรถที่กล้าแตกต่าง TR Transformer II คือคำตอบ ถ้าคุณอยากได้รถที่ปีนโขดหินได้ ขับทางไกลสบายและดูเท่เหมือนอยู่ในฉากไล่ล่าหนังแอคชั่น นี่แหละคือคันนั้น TR Transformer II ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ความต่อเนื่องของตำนานออฟโรดจาก Thairung แต่มันคือรุ่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา และนี่คือรีวิวของวันนี้ ถ้าคุณชอบการเจาะลึกแบบนี้กดไลค์ กดติดตาม Thailand Auto Review และกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถสุดมันคันต่อไป เจอกันในคลิปหน้า